รู้สึก
ไม่เอา
ไม่รู้ว่า
ตรงๆแม้ก็ เวลาอ่านก็ภูมิใจในตัวเองนะครับ อันนี้บอกตรงเลยก็แบบ ภูมิใจในตัวเองที่แบบ คนมองว่าเราเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า อีกมุมหนึ่งก็คือแบบ
อีรู้สึกอย่าง
มันขนาดนั้นเชียวหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอะไรคืออย่างที่กายบอกวันแรกยันวันเนี้ย เราเลี้ยงกันไม่ได้คิดว่าแบบจะโหให้เลี้ยง คือก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ว่าให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มันก็คือ ต้อง อยู่บนความเป็นเราด้วย เราชอบแบบไหนเราใช้ชีวิตยังไง เราก็เป็นแบบนั้นไปอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองนะฮารุไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะทำได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลี้ยงแบบขี้เกียจเนี่ยแหละ
ดีใจ ก็ดีใจที่แบบ สิ่งที่เราเป็นมัน ไปถูกจริตหลาย ๆ คนหลาย ๆ ครอบครัวค่ะรู้ว่ามันก็ดีใจ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์แล้วหลาย ๆ คนบอกว่าเอาไปปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้เอาไปลองแล้วแล้ว feedback กลับมาว่ามัน work บางอันก็บอกว่าเอาไปลองที่บ้านแล้วไม่ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นการช่วยกันเลี้ยงลูกแล้วก็ทำให้เหมือนคอมเมนต์ต่าง ๆ อ่ะ มันก็มาช่วยฮารุเลี้ยงลูกฮารุก็เป็นตัวอย่างในการเลี้ยงลูกของบางบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็แชร์กันอะเนาะมันเป็น community อ่ะ
เราอย่างก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในวันที่เราแต่งงานกัน มันก็จะมีดราม่าเรื่องของการแต่งงานเร็วจังอะไรอะไรต่ออะไรมันแบบวางแผนชีวิตอนาคตจะเป็นยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเป็นห่วงในตอนนั้น แต่พอมาวันเนี้ย ภาพแบบมันหายไปหมดเลย มันพิสูจน์ด้วยการดูแลลูกๆได้การสร้างครอบครัวได้อย่างดี
ครับ
เราเองรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็ในวันนั้นมันชอบมีคำถามว่ามันเร็วเกินไปไหมอายุ 24 แล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วอะไรคือเร็วแล้วอะไรคือช้า
อา ค่ะ
ก็ยังไม่มีใครตอบผมได้เลยแต่วันนั้นอ่ะว่าเรา24มันเร็วไปหรือเปล่าผมบอกว่าเฮ้ยมันต้องรอก่อนไหมผมก็ถามว่ารออะไรอ่ะรอให้พร้อมผมก็ถามกลับไปอีกรอบนึงว่าแล้วพร้อมคืออะไร
อือฮึ
บางคนก็บอกว่าเงินทอง
ค่ะ
บางคนก็บอกวุฒิภาวะ บางคนก็บอกว่าเอ้ยอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าเอาแล้วแปลว่า30คือพร้อมไหมเขาบอกก็น่าจะ30พร้อมนะบอกเอาแล้วมันมีบางคนที่อายุ30แล้วไม่พร้อมมีไหมบอกก็มีเอาแสดงว่าอายุก็ไม่ใช่ตัว กำหนดแล้วสิอะไรอย่างเงี้ยก็
ตัวแปร
คือ กลายว่า มันก็อาจจะทำให้พวกเราสองคนได้เห็นว่าจริงๆในตอนนั้นที่เราได้บอกคนอื่นไปว่าเราคิดว่าตัวเองเราพร้อมแล้ว แสดงว่าตอนนั้นมันก็คงพร้อมจริง ๆ แล้วในเรื่องของแบบ การตัดสินใจที่จะ แต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันในวัย 24-25 ตอนนั้น แล้วกายเอาจริงๆป่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากเร็วกว่านั้นอีกด้วยซ้ำ
เอ
จริง
ถ้ารู้ว่าดีขนาด
อะไรนะ
คืออยากตอนอายุ30มากอะตอนเนี้ย
นี้ เออ
ใช่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำไมปวดหลังง่ายจัง ทำไมเมื่อยขาเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
มองย้อนกลับไปในครอบครัวของเราที่มันเติมเต็มกันแบบ5คนแบบเนี้ยมันรู้สึกยังไงมัน fulfill ยังไงบ้างโชคดีไหมครับที่แบบเราตัดสินใจในวันนั้นถูกมากๆเลยเหมือนกัน
ก็ ตัดสินคิดว่าดีใจ ดีใจที่วันนั้นแบบ เชื่อในตัวที่ฮารุเชื่อในตัวเองว่าน่าจะเลือกคนไม่ผิดเพราะว่าคนรอบข้างจะบอกหมดว่ามันไม่ใช่แน่นอนคนนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ยขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจว่าให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณพี่กายขอบคุณแบบที่มันมาได้ไกลขนาดนี้จนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเคยคิดไหมคะว่ามันที่ผ่านมามันคือการพิสูจน์ให้คนอื่นได้เห็นเหมือนกันว่า ฉันทำถูกนะฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการ
ฮารุว่ามันไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกฮารุหรอกที่จะแบบมานั่งแบบเดี๋ยวดูนะฉันจะพิสูจน์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยฮารุว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮารุว่ามันก็คือเหมือนค่อยๆค่อยๆอยู่กันเป็นคู่แล้วก็อยู่ดีมันก็ขยายไปเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความคิดในหัวเลยว่าเดี๋ยวรอดูนะวันนึงฉันจะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าวันจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้นะ แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กัน15 ปีอ่ะ อีก3 ปี5 ปี10 ปีเราก็ไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ณวันนี้มีความสุขดีมากแล้วคิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแต่วันหน้าอีก5 ปี10 ปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อืม ใช่เราก็ไม่รู้เนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นซึ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
เป็นอย่างนั้น จริงๆ
แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็บอกตั้งแต่วันแรกเนาะ
จริงๆ
ในการ์ดแต่งงานกายยังเขียนไว้เลยว่า กายไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า แต่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะพยายามมีความสุขทุกๆวันในวันที่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ประมาณนี้
ให้น้องๆเป็นตัวแทนบอกกับแฟนๆหน่อยไหมคะที่แฟนที่รักน้องๆเหลือเกินทั้ง3คนเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้าง
ลูกขา
แก้ว
พี่เขาถามว่าหนูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆไหมที่เขาดูคลิปเราดูเราอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากบอกอะไรไหมคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ดู
ไม่
อืม
คลิป สามยอดกุมาร
อืม อืม
เอเดมีไหมเอเดมีไหม
อยากบอกอะไรไหม
ไม่มีเลย
อ่า
ในล่านะคะในล่ามีไหมคะ
มีอะไร
มีไหมคะ
มีอะไร เนี่ย
ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
มีไหมไม่มี
เขิน
โอเค
อืม
คุณลูกรู้ไหมคะว่ามีคนเขาดูพวกหนูแบบเยอะมากๆเลยหนูรู้ไหม
มากมาก
หนูรู้ไหมเอเดนรู้ไหม
โนค่ะ
รู้เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอเดนรู้ได้ยังไง
เอาแล้ว
บางทีรู้ว่าเขาก็ อาจจะไม่รู้
เออรู้บ้างไม่รู้บ้างครับ
บาง
เออ
พี่ลินรู้
อ้าวพี่ดีรู้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
กดเข้าไปดู
อ๋อเหรอ
อ่า ครับ
แล้วเรารู้ไหมว่าตัวเราเป็นมีมทุกวันนี้เราเป็นมีมเออ
รู้ไหมมีมคืออะไร
ยากแล้ว
ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าลูกค่ะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะจะรู้ว่า จะไม่ค่อยได้ดูตัวเองหรือว่า โซเชียลอะไรมากมายยกเว้นจะเป็นช่องแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้อีกทีนึงอ่ะรู้ว่าเคยถามเขารู้ได้ยังไงว่ามีคนรู้จัก อ๋อเพราะว่าเวลาออกไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาขอถ่ายรูป แล้วค่อยรู้ว่าอ๋อ เขาดูเราผ่านโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย